ค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ พาไปที่แถวเกาะสมุยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แปลงนี้นะคะที่ดินพร้อมบ้านค่ะ เนื้อที่เหลือๆสร้างบ้านได้เพิ่มอีกหลายหลัง หรือทำสวนสบายๆค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินขนาด สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เหมาะสำหรับการทำบ้านพักอาศัย ทำเปิดเป็นกิจการบ้านเช่าก็ได้นะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำบาดาลพร้อมค่ะ อยู่ใกล้ตลาดสีฟ้า อยู่ใกล้เซเว่น เดินทางก็สะดวก อยู่แถวทางไปโรงแรมอินเตอร์คอนตลิ่งงามนะคะ สองงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ พร้อมบ้านนะคะ ในราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่ได้ค่ะ หรือต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อทักเข้าได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สำหรับในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงสวยที่คัดสรรมาแนะนำให้ชมกันในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ